สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาพบกับรายการตั้งเป้าลดพุงนะคะ ไปกับเจ้า Triple X แล้วก็ Double P นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะเริ่มรายการกันนะคะ ขอเช็คสัญญาณภาพและเสียงให้นิดนึงนะคะ วันนี้ใครจะตั้งเป้าลดพุงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอก step นะ ขั้นตอนการที่เราจะลดพุงเหมือนอย่างเรานะ ที่ณตอนนี้ผ่านมา 20 ชั่วโมงแล้วนะ ที่เราจะไม่ได้กินอะไรเลยนะ ยกเว้นน้ำเปล่ากับกาแฟดำแก้วเดียวเท่านั้นนะ น้ำเปล่าเราก็จิบทั้งวันนี้เราน่าจะกินไป น่าจะ4แก้วแล้วนะคะอ่ะใครที่จะตั้งเป้าลดพุงนะคะ เช็คสัญญาณภาพและเสียงให้นิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำ step by step นะ ให้เข้าใจง่ายๆว่าทำไมเราถึงจะต้องค่อยๆทำนะคะ เพื่อที่จะลดพุงได้อย่างถาวร และไม่เด้งกลับมาน้ำหนักเท่าเดิมนะคะ ก่อนอื่นนะ ก่อนจะเริ่มกันนะคะ ชัดเจนไหมคะ ชัดเจนไหมขอเช็คสัญญาณภาพและเสียงให้นิดนึงนะคะ ชัดเจนกด1ไม่ชัดเจนกด0นะคะ เนาะ มา ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะคะ เราจะบอกโปรโมชั่นไว้ก่อนสำหรับท่านที่แบบรอโปรโมชั่นนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกโปรโมชั่นไว้ก่อนนะคะ แต่ก่อนอื่นขอเช็คสัญญาณก่อน ใครที่มาฟังดูย้อนหลังนะคะ โอเค เราได้ยินละ เราได้ยินละ โอเค
ฟังดูย้อนหลังนะคะ
ชัดเจนนะคะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะไปตั้งเป้าลดพุงกันนะคะ อยากให้ทุกท่านนะคะ ได้รู้จักโครงการนี้ค่ะ ว่าทำไมเราถึงชวนทุกท่านมาตั้งเป้าลดพุงกับ Double P กับ Triple X นะคะ โครงการนี้เรียกว่าโครงการสอนคลายปวดนะคะ เราจะขายสินค้านะคะ ในส่วนของที่เราผลิตภายใต้แบรนด์เรา Triple X และ Double P นะตอนนี้นะคะ เพื่อที่จะเอารายได้นะคะ จาก สินค้าเนี่ยมา รักษาคนไข้ที่ไม่มีเงินรักษา ในส่วนของกายภาพบำบัดนะคะ ก็คือโครงการนี้จะช่วยคนที่ไม่มีเงินไม่มีตังค์จริงๆ และไม่มีโอกาสที่จะได้รับการรักษาทางกายภาพนะ ท่านใดที่ตั้งเป้าลดพุงไปด้วยกันนะกับ Triple X กับ Double P ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีหลายท่านนะคะที่สนับสนุนสินค้าและสินค้าทุกตัวคือสินค้าที่เรากินมา 2 ปีแล้วนะคะ โอเคค่ะอ่ะเข้าสู่รายการตั้งเป้าลดพุงกันค่ะ อ่ะ โปรโมชั่นนะคะ อย่างที่เราจะบอกนะคะ โปรโมชั่นของเจ้าตัว Double P กับ Triple X นะคะ ขอบอกรายละเอียดสินค้าก่อนนะ เจ้าตัว Triple X อะค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยปรับพฤติกรรมการกินของเรานะ ตอนนี้ 20 ชั่วโมงแล้วที่ยังไม่ได้กินอะไรที่เป็นแคลอรี่หรือพลังงานเข้าไปเลย มีแค่กาแฟดำตอนประมาณ 6 โมงเช้าแก้วหนึ่งแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะดื่มแต่น้ำเปล่านะคะ เจ้าตัว Triple X อะค่ะจะเป็นในรูปแบบแคปซูลนะคะ 1 กล่องจะมี 10 แคปซูล จะเป็นตัวช่วยปรับ พฤติกรรมการกินสำหรับคนที่ติดแป้งติดน้ำตาลติดความหวานนะคะตัวเนี้ยจะช่วยทำให้กระบวนการการเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลอะที่เราติดอะมันเปลี่ยนได้น้อยลงคือเปลี่ยนเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวได้น้อยลงนะแล้วก็ช่วยทำให้ลำไส้ค่อยๆดูดซึมน้ำตาลเข้าร่างกายนะคะทำให้เราไม่โหยหาน้ำตาลนะคะนี่ก็ทำให้เราอิ่มได้นานขึ้นแล้วก็มีตัวช่วยนะเร่งเอากระบวนการนะคะเขาเรียกว่าเอาไขมันที่สะสมในส่วนต่างๆของร่างกายออกมาใช้เป็นพลังงานซึ่งณตอนนี้เราก็อยู่ด้วยไขมันนะคะคือไขมันเนี่ยเปลี่ยนเป็นพลังงานเนี่ย มาให้กับส่วนต่างๆของร่างกายได้นะคะและที่สำคัญนะเซลล์ตับเราอะค่ะสามารถเอาไขมันมาแปลงเป็นพลังงานแล้วก็ให้ในส่วนของสมอง 20% เซลล์เม็ดเลือดแดงแล้วก็บางส่วนของเซลล์ในส่วนของไตนะคะใช้พลังงานได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ Triple X กินแค่วันละ1แคปซูลนะ ก่อนอาหาร30 นาทีหรือ1ชั่วโมงนะคะในมื้อหนักที่เรากินนะคะเนาะอีกอันนึงค่ะจะเป็นเจ้าตัว Double P นะตัวนี้จะเป็นตัวปรับสมดุลลำไส้ในรูปแบบแคปซูลเหมือนกันนะจะเป็นตัวที่ปรับสมดุลลำไส้ทำให้ระบบขับถ่ายเราดีขึ้นนะคะและกินแค่เพียงวันละ1แคปซูลก่อนนอนเท่านั้นตื่นเช้ามาค่ะท้องเราจะโล่งสบายมากเลยนะเพราะว่าตัวนี้จะมีทั้งโปรไบโอติกคือจุลินทรีย์ชนิดดีและพรีไบโอติกนะคะซึ่งเป็นกากใยไฟเบอร์นะคะและมีตัวที่ช่วยทำความสะอาดลำไส้ด้วยนะคะตื่นเช้ามาอะไรที่เรากินเข้าไปดูดซึมสารอาหารผ่านแล้วนะคะกลายเป็นกากใยที่อยู่ในลำไส้ใหญ่จะขับถ่ายออกมานะคะทำให้หน้าท้องเนี่ยไม่มีนะเราไม่มีปัญหาเรื่องหน้าท้องมานานมากแล้วเพราะว่า อาหารที่เรากินเข้าไปในทุกๆวันถ้าเกิดมันเหลือกากใยอาหารอยู่ในเนี้ย ต้องกำจัดออกนะคะไม่อย่างนั้นร่างกายเราจะดูดซึมเอาน้ำจากมวลอุจจาระเราเนี่ยแหละค่ะเข้าไปในกลับไปในร่างกายทำให้เรามีหน้าตาที่ไม่สดใสแล้วก็ระบบการดูดซึมสารพิษเข้าร่างอะค่ะมันก็จะทำให้สุขภาพผิวหรือแบบมี ใบหน้าที่หมองคล้ำไม่แข็งแรงแล้วก็ทำให้ภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรงด้วยนะเพราะฉะนั้นตัวเจ้าตัว Double P อะค่ะกินแค่1แคปซูลนะคะ แค่1แคปซูลก่อนนอนเท่านั้นนะคะเนาะก็สามารถกินต่อเนื่องได้ทุกวันเพราะว่าทั้ง Triple X แล้วก็ Double P ค่ะ เป็นอาหารเสริมนะคะไม่ใช่ยานะเป็นอาหารเสริมไม่ใช่ยานะสามารถกินได้เหมือนเรากินข้าวเนี่ยแหละค่ะนะคะโอเคค่ะโปรโมชั่นนะคะโดยปกติแล้วค่ะเจ้า Triple X เนี่ยจะกล่องละ790 บาทนะคะโปรเนี่ยโปรปกติเลยจะอยู่590นะคะนะแล้วก็ Double P อะค่ะแพ็คละ690โปร1แพ็คจะอยู่ที่490แต่ถ้าเกิดใครอยากซื้อโปร1เดือนนะคะเราขึ้นให้แล้วข้างบนนะคะก็จะได้เจ้าตัว Triple X 3 กล่องค่ะนะคะก็รวมทั้งหมด30แคปซูลและ Double P 3 แพ็คก็รวมทั้งหมด30แคปซูลกินได้1เดือนนะราคาเต็มจาก 3,440 บาท เหลือเพียง 2,000 บาทเท่านั้นนะ สามารถพิมพ์รหัสพอพาน 2,000 ใต้คอมเมนต์นี้นะ หรือพิมพ์ส่งเข้าไปใน inbox กล่องข้อความของเพจนี้ก็ได้นะคะ หรือท่านจะแคปหน้าจอนี้เลยนะคะ เพื่อจะได้เข้าใจตรงกันว่าดูมาจากไลฟ์นี้หรือคลิปนี้นะคะ จะได้ Double P นะ อันนี้โปรลดพุง 1 เดือนนะ Double P 3 แพ็คกับ Triple X 3 แพ็ค อันนี้จะกินได้ 1 เดือน 30 วันนะคะ และที่สำคัญค่ะ ท่านใดที่มีความรู้สึกว่า เราอยากจะปรับพฤติกรรมการกินนะคะ ในโปรชุด 1 เดือนเนี่ยค่ะ เราจะแถมนะ Facebook กลุ่มปิด ซึ่งเป็นชุดความรู้ที่อยู่ในแคมป์แปลงร่างลาก่อนไขมันที่รักอะค่ะ อันนั้นจะเป็นประสบการณ์ตรงนะคะ ที่เราพยายามลดน้ำหนักมา 25 ปีแล้วไม่ประสบความสำเร็จนะ มาประสบความสำเร็จเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็เราสามารถลดน้ำหนักไปเท่ากับตอนอายุ 18 อีกครั้งหนึ่งและปัจจุบันมันก็ยังไม่เด้งกลับไปแบบอวบอันเหมือนเดิมเลยนะคะ ใครติดตามกันมาเนี่ยนานมากๆจะเห็นว่าเมื่อสมัยแรกๆเราจะเป็นคนอวบและช่วงสะโพกหรือขาจะค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะคะ ครั้งนี้ค่ะโปรนี้นะคะ ใครซื้อโปร 1 เดือนนะ จะได้เข้าร่วมแคมป์แปลงร่างลาก่อนไขมันที่รัก ซึ่งมีชุดความรู้ให้ 23 ประมาณ 23 บทเรียนพร้อมแบบฝึกหัด ค่อยๆ ปรับพฤติกรรมกัน เพื่อที่จะทำให้เราไม่กลับไปอ้วนอีกนะคะ ปกติค่าเข้าแคมป์นะคะ จะอยู่ที่ 3,900 บาท แต่ใครสั่งซื้อโปรนี้นะคะ เข้าแคมป์ได้ฟรีไม่ต้องเสีย 3,900 นะคะ จ่ายเพียง 2,000 บาทเท่านั้นนะ สามารถแคปหน้าจอนี้ส่งเข้ามาที่กล่องข้อความได้เลยนะคะ โอเคค่ะ อ่ะ ทีนี้นะคะ มาถึงเนื้อหากันนะคะสำหรับท่านที่ต้องการทดลองก่อน สมมุติว่าใครที่ต้องการทดลองก่อน Triple X 1 กล่องกับ Double P 1 แพ็คให้แคปหน้าจอนี้นะ ราคาเนี่ยค่ะ ปกติอันนี้ 790 อันนี้ 600อันเนี้ย790 อันเนี้ย690 ใครต้องการแค่ทดลอง 10 วันนะคะ จ่ายเพียง 890 บาทนะคะนะ ถ้าเกิดใครอยากซื้อชุดทดลองก็พิมพ์ว่าชุดทดลอง 1เอ้ยชุดทดลอง 10 วันนะคะ ก็จะได้ Triple X กับ Double P นะคะ ไปอย่างละ 1 แพ็ค 1 กล่องนะคะ ก็กินได้ทั้งหมด 10 วันนะคะ ทีเนี้ย ที่เราชวนทุกท่านมาตั้งเป้าลดพุงกันนะคะ จะบอกว่า เราไม่ได้มาลดพุงกันแบบ เขาเรียกว่า ลดพุงแบบปกติอ่ะการตั้งเป้าลดพุงของเราก็คือเราจะย้อนขบวนการที่ทำให้เราอ่ะ ตอนเด็กๆเราทุกคนเคยมีรูปร่างที่ดีมาก่อนนะคะ พอเราโตขึ้นนะคะเรามีขบวนการที่ทำให้เรามีการสะสมไขมันแล้วก็มีพุงถูกไหมคะเพราะฉะนั้น วันนี้เรามาตั้งเป้าลดพุงกันเพื่อที่จะย้อนขบวนการนะคะ ก็คือกลับไปจุด set point ตรงนั้นนั่นแหละนะคะ ร่างกายเราอะใช้ แหล่งพลังงาน2แหล่งนะคะคือ1น้ำตาลในกระแสเลือดนะ2ไขมันที่สะสมในร่างกายถ้าเกิดเรากินน้ำตาลหรือแป้งคาร์โบไฮเดรตซึ่ง final สุดมันจะกลายเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวเก็บสะสมใน อยู่ในกระแสเลือดนะคะถ้าเกิดเรากินเกิน ไอ้น้ำตาลตัวนี้ค่ะมันก็จะแปลงกลายเป็นไขมันสะสมตามส่วนต่างๆของร่างกายนะคะพอเขาพอกพูนตามเซลล์ไขมันในส่วนต่างๆของร่างกายเสร็จแล้วแล้วมันเต็มแล้วนะแต่ละคนมีความสามารถในการขยายเซลล์ไขมันไม่เหมือนกันนะคะบางคนเนี่ยความสามารถในการขยายเราก็จะเห็นเขาอ้วนมากนะคะ บางคน ความสามารถในการขยายเนี่ยไม่เยอะเราจะเห็นว่าแขนขาเขาไม่ใหญ่แต่ว่าพุงใหญ่นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าร่างกายจะสะสมตามแขนขาสะโพกก่อน ท้ายที่สุดถ้า ตามแถวเนี้ยมันเต็มแล้วมันก็จะโผล่มาที่พุงนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีภาวะพุงยื่นเนี่ยอย่างที่เรารู้กัน เราว่าน่าจะรู้กันหมดทุกคนแล้วนะว่ามันทำให้เราเกิดโรค NCD อะค่ะก็คือโรคเรื้อรังที่ไม่ติดต่อนะพวกเบาหวานความดันไขมันหัวใจนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะเราต้องย้อนขบวนการนะวิธีการย้อนขบวนการง่ายมากๆนะคะก็คือว่าเราต้องรู้จักตัวเองก่อนว่าณตอนนี้เราอะอยู่ใน stage ไหนนะคะถ้าเกิดใครมีภาวะติดแป้งติดน้ำตาลติดแบบรสชาติความหวานมากนะคะให้ลดปริมาณให้ตัด ปริมาณพวก แป้งน้ำตาลก่อนนะคะโดยที่ 5-10 วันแรกค่ะให้เราเนี่ย งดการเติมน้ำตาลหรืองดการเติมไซรัปนะคะในเครื่องดื่มนะงดก่อนนะคะเสร็จแล้วค่ะ10 วันถัดไปนะถ้าเกิดเราไหวแล้ว10 วันถัดไปให้เรา ตัดมื้อเบรกนะคะถ้าเกิดเรากินเช้ากินกลางวันกินเย็นใช่ไหมคะถ้าเกิด3มื้อหลักเนี่ยเราไม่มีมื้อเบรกอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าเกิดใครมีเช้ามีเบรกเช้ามีกลางวันมีเบรกบ่ายมีเย็นนะคะให้เราตัดมื้อเบรกออกนะคะให้ตัดมื้อเบรกออกและก็ให้เหลือแค่มื้อหลัก อันเนี้ยเรายังไม่พูดถึงการปรับเรื่องอาหารเลยนะ เราพูดถึงแค่การตัดมื้อเบรกเพราะฉะนั้นอาหารจะกินยังไงยังกินไปก่อนจนเราสามารถตัดมื้อเบรกออกได้แล้วอ่ะ พอเราตัดมื้อเบรกออกได้แล้วนะคะ ให้เรา ค่อยๆเว้นช่วงมื้ออาหารของมื้อแรก หรือมื้อสุดท้ายนะคะให้ยาวขึ้นค่ะถามว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราตัดมื้อเบรกได้แล้วแต่ถ้าเกิดใครมีความโหยหาที่จะกินนะคะในมื้อหลักเนี่ยให้เพิ่มในส่วนของโปรตีนเข้าไปนะคะให้เพิ่มในส่วนของโปรตีนเข้าไปโปรตีนที่ถูกนะตอนนี้ก็คือไข่ต้มนะคะกินไข่ต้มเสริมเข้าไปหรือใครจะเพิ่มโปรตีนพวกเนื้อปลาหรือเนื้อหมูเนื้อไก่ก็ได้เพราะว่าร่างกายเราอะจากที่เราทำมาดูแลสุขภาพอย่างจริงจังประมาณ 5-6 ปีบอกเลยนะคะว่าการที่จะกินโปรตีนให้ถึงในทุกวันต้องวางแผน เป็นไปได้ยากเลยว่าทุกวันเราจะกินโปรตีนเกินเป็นไปได้ยากมากเพราะว่าเรากินโปรตีนเยอะเราจะอิ่มนะคะเพราะฉะนั้นในมื้อหลักอ่ะให้มีโปรตีนนะคะเป็นอัตราส่วนที่สูงกว่าแป้ง นะคะพวกโปรตีนวิตามินเกลือแร่ต้องพยายามกินให้ถึงเพราะว่าร่างกายเราอ่ะ มันจะเอาโปรตีนไปซ่อมแซมส่วนต่างๆที่เป็นส่วนโครงสร้างของร่างกายเนาะแล้ววิตามินเกลือแร่มันจะเป็นตัวที่ช่วยทำให้ขบวนการการซ่อมแซม หรือสังเคราะห์อะไรต่างๆในร่างกายทำได้โดยสมบูรณ์นะคะเนาะ สำหรับโปรโมชั่นที่เราแจ้งไปแล้วตอนต้นไลฟ์นะคะใครเพิ่งเข้ามานะคะก็เดี๋ยวเสร็จจากไลฟ์แล้วก็ย้อนไปดูนะก็จะมีเจ้าตัว Triple X ค่ะจะเป็นตัวช่วยปรับพฤติกรรมการกินในช่วงแรกเราจะแนะนำให้กินในช่วงแรกประมาณสัก 1-3 เดือนเท่านั้นนะคะเพราะว่าร่างกาย ของคนเราปกติจะใช้ระยะเวลาในการปรับพฤติกรรมอยู่ในช่วง 3-6 เดือนแต่ถามว่าสามารถกินต่อเนื่องได้ทุกวันได้ไหมไปเป็น6เดือนหรือปีนึงได้ไหมได้นะคะเพราะมันคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะมันไม่ใช่ยามันไม่มีการ คั่งค้างของ อะไรก็ตามเพราะมันไม่ใช่ยามันคืออาหารเสริมนะคะเจ้า Double P เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยปรับสมดุลลำไส้ระบบขับถ่ายนะคะตื่นเช้ามาเราจะโล่งท้องแล้วก็จะไม่มีพุงเลยนะคะแล้วของเสียมันไม่ค้างค้างสุขภาพลำไส้เราจะดีขึ้นนะคะและที่สำคัญผิวพรรณหรือภูมิต้านทานเราก็จะดีขึ้นด้วยนะคะอันนี้กิน1แคปซูล เฉพาะเจ้าตัว Double P เนี่ยค่ะเรากินมา ปีครึ่งแล้วนะคะส่วน Triple X เนี่ยเรากินต่อเนื่องแค่ประมาณ30 วันแค่นั้นเองหลังจากนั้นเนี่ยเราจะกินเฉพาะมื้อที่เรารู้สึกว่ามื้อนี้มีแป้งเยอะ แค่นั้นจริงๆนะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะก็ย้อนกลับไปดูตอนต้นหลังจากจบไลฟ์นี้แล้วนะคะโอเคค่ะหวังว่านะคะไลฟ์นี้น่าจะมีประโยชน์นะเพราะว่าจริงๆกระบวนการการ ย้อนกระบวนการเพื่อกลับไปมี preset ที่ ยังไม่มีพุงอ่ะมันง่ายมากนะคะเราเคยทำให้มันเพิ่มยังไงก็แค่ย้อนกระบวนการกลับไปไม่ทำในสิ่งที่เราทำทุกวันนี้นะคะและถ้าเกิดใครสามารถปรับพฤติกรรมได้แล้วไปสู่ set point ที่เป็นศูนย์แล้วค่ะเรา จะ เรียนรู้ได้เลยว่าเราสามารถที่จะ เพิ่มและลงได้อย่างไรเหมือนอย่างทุกวันนี้ที่เราทำอยู่นะคะชุดความรู้นี้นะคะใครที่สั่งซื้อ โปรลดพุง1เดือนนะคะก็จะได้เข้าร่วมแคมป์แปลงร่างลาก่อนไขมันที่รักนะคะ ซึ่งปกติมีมูลค่า 3,900 บาทแต่ถ้าเกิดใครซื้อโปรนี้นะคะจ่ายเพียง 2,000 บาทเท่านั้นแล้วก็ได้รับ Double P ไป3แพ็คนะคะแล้วก็ Triple X ไป3กล่องกินได้1เดือนนะคะแต่ถ้าเกิดใครอยากซื้อ2เดือนก็พิมพ์พอพาน 2,000 เท่ากับ2ใครอยากซื้อ3เดือนก็พิมพ์พอพาน 2,000 เท่ากับ3ได้เลยนะคะสำหรับไลน์นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วครั้งหน้าเรามาเจอกันค่ะ